คือผมมีความคิดว่าไอ้ศิลปะเนี่ยมันจะต้องเป็นอาหารของมนุษย์ทางใจ ไม่ต้องการที่จะเขียนรูปเพื่อจะให้คนเกิดความทุกข์ มันอาจจะโดดเดี่ยว หรืออาจจะทำไปคนเดียว มันก็ไม่มีความหมายอะไร ผมก็จะไปของผมเรื่อยๆเนี่ย ถ้าผมเขียนรูปแล้วคนดูรู้สึก แม้ดูแล้วสบายดูแล้วมีความสุข คนเขียนรูปเนี่ย มันไม่สำคัญอยู่ว่าคุณจะเขียนรูปดีหรือเปล่า แต่มันสำคัญอยู่ที่ว่าคุณได้ทำงานอย่าง เต็มที่ทำงานอย่างที่ตัวเองต้องการโดยไม่ไปหลงไหลกับแฟชั่น หรือไม่ไปหลงไหลกับ สิ่งแวดล้อมที่ทำให้เราเสียไป ศิลปินเนี่ยจะจะต้องมีความเป็นตัวของตัวเอง ความเป็นตัวตัวเองอาจจะต้องใช้เวลา ศิลปะ ของแต่ละคนเนี่ยไม่ใช่ว่าใช้วิธีก้าวกระโดด มันต้องค่อยๆเดินไปเดินไปโดยว่าจนกระทั่งมันจะขุดเอาตัวเองออกมาให้ได้ ถ้าชาตินี้ขุดไม่ได้ ชาติหน้าคงจะได้ อ่าผม <coughs> ชื่อจรูญ บุญสวนครับก็ ก็ดีใจที่มีโอกาสมาแสดงรูปที่ขัวศิลปะแล้วก็ความจริงก็ตั้งใจมาหลายปีแล้วก็ คือเชียงรายเนี่ยผมมีความผูกพัน กับ ทั้งผู้คนกับจังหวัดอยู่หลายตอนด้วยกัน ผมมีเพื่อนสนิทที่ เรียนหนังสือมาด้วยกันเนี่ย <coughs> เรียนจบมาพร้อมกันเนี่ย ก็ทีแรกก็ตั้งใจว่าเออว่า ผมมาแสดงรูปเชียงรายก็ตั้งใจว่าจะเอาตัวถวันซึ่งเป็นเพื่อนผมเนี่ยมาเป็นประธานเปิดงาน แต่ก็ถวันก็ตายไปเสียก่อน ในกระบวนจังหวัดทางภาคเหนือเนี่ย เชียงรายเป็นเมืองที่มี activity ทางด้านงานศิลปะที่เด่นชัดที่สุด มีศิลปิน อยู่จำนวนมากแล้วก็สามารถรวมตัวกันได้เป็นกลุ่มก้อน ซึ่งปกติแล้วศิลปินเนี่ยมักจะรวมตัวกันไม่ค่อยติด ผมตั้งใจจะมาแสดงรูปที่นี่ อ่า ก็แต่ว่าไปก็ ค่อนข้างก็ดีใจ คือปีปีหนึ่งอ่ะ <coughs> ผมมีอาชีพทางเขียนรูปเนี่ยแล้วก็ ก็ถือโอกาสว่าอย่างน้อยที่สุดสองปีเนี่ยก็น่าจะแสดงรูปเดี่ยวนะเดี่ยวสัก สักสองปีครั้งอะไรเนี่ย ก็ปีนี้ก็โชคดีที่ได้มาเชียงรายครับงานที่ นำมาแสดงเนี่ยผม คัดเลือกงานอยู่ สอง สองแบบ คือ <coughs> อันแรกก็คืองานที่ผม ค่อนข้างจะชอบ มีอยู่สี่รูป ที่เคย นำแสดงตอนที่ผมอายุเจ็ดสิบเนื่องในโอกาสที่ ผม อายุเท่ากับศาสตราจารย์ศิลป์ พีระศรีซึ่งเป็นครูผมเนี่ย อาจารย์ศิลป์ท่านจะเสียท่านเสียตอนที่ท่านอายุเจ็ดสิบ แล้วพอผมอายุเจ็ดสิบผมก็ตั้งใจจะแสดงรูป เพื่อเป็นที่ระลึกถึง อาจารย์ศิลป์ ไอ้ที่ผมระลึกถึงผมจะใช้ จะใช้อะไรจะใช้ สมมุติว่าผมกำลังจะส่งงานอาจารย์ให้ตรวจ หลังจากที่ไม่ตรวจกันมาสี่สิบปี ก็เลยเขียนรูปใหญ่ๆอยู่หลายรูป แล้วที่ที่มาแสดงเนี่ยผมก็คัดรูปที่ผมรักที่สุดมาสี่รูป สี่รูป อันนั้นเป็นชุดหนึ่ง ไอ้ไอ้ไอ้ชุดแรกที่สี่รูปเนี่ยขนาดใหญ่นะครับขนาด เมตรยี่สิบห้าคูณสามเมตร สี่รูปแล้วก็ผมแถมรูปที่ผมเขียนตอนหลังๆนี่ มาอีกสองรูป ก็สามเมตรเหมือนกัน แล้วก็รูปใหญ่อีกสี่รูปซึ่งผมเขียนล่าสุด เขียนล่าสุดก็ สามเมตรเหมือนกัน สามเมตร แล้วแล้วระหว่างที่ผมเขียนรูปใหญ่ๆเนี่ยผมก็จะนำรูปไอ้ เมตรสี่สิบคูณ เมตรสิบห้าซึ่งเป็นไซส์ที่ผมชอบเขียน ติดมาด้วย หกรูป แล้วก็ไอ้รูป ที่ผมเขียนเมื่อตอนต้นปี ผมไปเขียนรูปต้นปีดอก พวงหยก ที่ บ้านยางที่เป็นโครงการหลวง ทางขึ้นอ่างขาง ผมเขียนมาสามรูปผมก็ติดมาแสดงด้วย แล้วช่วง ก่อนที่ผมจะ มาแสดงเนี่ยก็มีคนก็ติงทางเจ้าหน้าที่ทางนี้เขาก็บอกว่าเอออาจารย์น่าจะมีรูปเล็กๆมาให้คนดูบ้าง ก็จริงผมเขียนรูปเล็กๆไว้เยอะครับ ผมก็เลยถือโอกาสเอารูปเล็กๆมาอีกอีกสิบรูป ที่สำคัญอีกรูปหนึ่งก็คือ ผมมีรูปยาวขนาดแปดเมตรครึ่ง ซึ่ง ผมขึงเฟรมไว้หลายปีแล้ว สามปีได้แล้ว ก็เคยบอกกับลูกที่อยู่ลำพูนว่า พ่อจะเขียนรูปยาวสิบเมตรเนี่ย ตอนอายุแปดสิบ ผมก็เตรียมเฟรมเตรียมอะไรไว้เรียบร้อย แต่ลูกชายผมคนหนึ่งเขาบอกว่า ถ้าพ่อจะเขียนรูปสิบเมตรตอนอายุแปดสิบเนี่ย พ่อต้องเขียนเลย คือพ่อต้องเขียนเลยถ้ามิฉะนั้นแล้วพออายุแปดสิบเนี่ย พ่ออาจจะตายก่อนก็ได้ หรือมิฉะนั้นพ่ออาจจะเขียนไม่ได้เพราะฉะนั้นความฝันของการที่จะเขียนรูปขนาดใหญ่ สิบเมตรเนี่ยก็ควรจะลงมือทำทันที และเมื่อปีที่แล้วเนี่ยผมผมมาที่ขัวศิลปะ แล้วก็ได้กำหนดการที่แน่นอนแล้วว่าผมจะได้แสดงรูปเดือนสิงหาคม ผมก็บอกว่าที่ขัวเนี่ยมันมีผนังยาว สิบกว่าเมตร ผมก็ถือโอกาสว่าไอ้รูปที่ผมจะเขียนสิบเมตรนั่นน่ะ ผมตัดทอนออกไปเมตรครึ่งเพราะว่า นอกชานบ้านผมเนี่ยมัน ยาวแค่เก้าเมตร ผมก็จำเป็นต้องเขียนรูปที่นอกชานมันก็เลยตัดออกถ้าเมตรครึ่งก็เหลือแปดเมตรครึ่ง รูปแปดเมตรครึ่งเนี่ย หาที่แสดงไม่ได้ หาที่แสดงไม่ได้ ไม่ว่าที่ไหนก็ไม่มีแกลเลอรี่ไหนก็คงจะไม่สามารถจะมีพื้นที่กว้างขนาดสิบ สิบห้าเมตรให้ผมแขวนรูป ขนาดแปดเมตรครึ่งได้ที่ขัวศิลปะเนี่ยมี ผมก็เลยถือโอกาส เอาละผมจะเขียนรูป แปดเมตรครึ่งเพื่อจะมาแสดงที่นี่อันนี้อันนี้ตั้งใจ ตั้งใจว่าจะเอารูปนี้มาแสดงที่นี่ ผมก็ลงมือเขียนรูปแปดเมตรครึ่งเนี่ย ผมจำ ผมจำวันที่ได้วันวันที่ที่ผมเปิด ผมผมที่ผมเริ่มที่จะเขียนรูปเนี่ย ผมเขียนผมถือฤกษ์ถือชัยว่าผมจะเขียนวันที่ สิบสามเมษายน ผมลงมือเขียนวันที่สิบสามเมษายน แล้วผมก็ใช้เวลาทั้งหมด ประมาณ สองเดือนกับยี่สิบวันถึงเสร็จ โดยไม่ได้เขียนรูปอื่นเลยเขียนเกือบทุกวันเว้นไม่เกินห้าวัน รูปรูปที่ผมเขียนรูปแปดเมตรครึ่งเนี่ยจริงๆแล้วจะต้องใช้เวลาประมาณ สองเดือนกับ สิบห้าวัน จึงจะเสร็จ แล้วก็เป็นเป็นรูปคืออย่างนี้ครับคือ เป็นรูปที่ผมเขียนแบบ ไม่มีการวางแผนล่วงหน้าไม่มีการวาง composition ไว้ล่วงหน้าไม่มีการว่าจะจบยังไงจะไปยังไง ผมจะเขียนรูป ไปเรื่อยๆเพียงแต่ว่าการจัดองค์ประกอบของผมเนี่ยผมจะจัด ประมาณสามวันครั้งหนึ่งคือคือหมายความว่าเขียนเขียนไปแล้วเนี่ย จะวางองค์ประกอบแค่สามวันคือผมเขียนรูปเป็นบล็อกนะครับ เขียนวันละบล็อก หมายความว่า พอจะเริ่มบล็อกใหม่เนี่ย ก็คิดว่าไอ้สามวันเนี่ย จะเขียนแบบไหนผมก็จะวาง compose ไว้แค่สามวัน แล้วต่อไปก็วางทีละสามวันสามวันสามวันเรื่อยกัน ไม่มีการถอยหลังมาดู และรูปที่รูปใหญ่ แปดเมตรครึ่งเนี่ย เป็นรูปที่การจัดองค์ประกอบ อาจจะไม่มี unity หรืออาจจะไม่มีความเป็นปึกแผ่น แต่อันนี้เป็นความประสงค์ของผมที่ คิดว่า รูปไม่จำเป็นจะต้องเป็น เป็นผืนเดียวกันเป็นแผ่นเดียวกันแต่อาจจะกระจัดกระจายอยู่แต่ว่าสีหรือ รูปทรงต่างๆจังหวะจากคน ถ้ามันอยู่ด้วยกันได้มันก็จบ มันก็น่าจะน่าจะใช้ได้อันนี้เป็นรูป แปดเมตรครึ่งซึ่งซึ่งทำให้ผมเกิด ไอเดียว่าผมก็จะเขียนรูป ขนาดนี้ต่อไปอีกสักพักหนึ่ง แต่ตอนนี้ผมก็เตรียมผ้าใบใหม่ไว้แล้วแต่เพียงแต่ว่า ลดขนาดลงไป ให้เหลือหกเมตร แต่จะเพิ่มความกว้างให้กว้างเป็น สามเมตรครึ่งอ่า เป็น เป็นเป็น หกเมตรคูณ เมตร คูณคูณเท่าไหร่คูณเมตรสี่สิบ เมตรหกสิบ นะเพราะว่าถ้าถ้าเป็นยาวขนาดแปดเมตรเนี่ย จะมีปัญหาเวลายกขึ้นยกลง ผมคงจะแก่เกินไปแล้วยกไม่ค่อยไหวที่มันอาจจะต้อง ถ้าเป็นหกเมตรเนี่ยผมสามารถจะช่วยตัวเองได้ ก็ดูดูดูจะน่าจะสำเร็จ น่าจะสำเร็จครับครับ มีมีคน เคยถามผมเหมือนกันว่า ผมผมคือคือขออนุญาตแก้ข่าวนิดนึงคือว่าส่วนมากคนที่ดูรูปผมเนี่ยเขาก็มักจะบอกว่า ผมเขียนรูปเป็นแบบ Impressionist คือส่วนมากเนี่ยเราจะชิน ว่าคนที่เขียน landscape เนี่ย โดยอาศัยแบบจริงจากธรรมชาติเนี่ย เรามักจะใช้คำว่า Impressionist ซึ่งความจริงผมเคยอิงเคยศึกษาเรื่อง Impressionist แล้วก็เคยคิดว่า เป็นแนวทางเริ่มต้นที่ผมเขียนรูป แต่จริงๆแล้วผม เลิกเป็น Impressionist มาตั้งสี่สิบปีแล้ว แต่เวลาที่คนเขาบอกว่าผมเป็น Impressionist ผมก็ยังไม่ได้แก้ตัวอะไรเพราะว่าจนกว่าคือคือคือการเขียนรูปเนี่ยมันมันไม่สำคัญอยู่ว่า คนเขียนน่ะคิดอะไร มันสำคัญอยู่ว่าคนดูเขาคิดอย่างที่คนเขียนหรือเปล่า คนดูเขาคิดอะไรเขาคิดผมเป็น Impressionist ผมก็ ก็เป็นไปก่อน พอสักวันหนึ่ง พอทุกวันนี้คนก็เริ่มจับได้แล้วว่าผมไม่เป็น Impressionist คือความคิดที่จะเขียนรูปโดยอาศัยอิงธรรมชาติเนี่ย มันมันเป็นมาตั้งแต่ สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้วมาคืออย่างนี้ครับ Impressionist เนี่ย มันจะ มันจะหมด พูดง่ายคือว่าฝรั่งเนี่ยมันจะหมดตอน โมเน่ เซซาน พอถึงโกแกงก็เริ่มเปลี่ยนแต่เซซานนี่ก็อาจจะเป็น post impressionist post impressionist อยู่ แต่หลังจากนั้นนะไม่มีใครทำ impressionist อีก ไม่มีใครทำ Impressionist อีกสมมติถ้าเราจะทำขึ้นมาล่ะ แล้วผมผมก็อยากจะรู้ว่า ถ้าเราทำ Impressionist ไปอีกสักสามสิบปีเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น คือคือจุดหมายจริงๆของของศิลปะเนี่ยมันจะไปอยู่จุดเดียวกันก็คือคำว่า abstract ทีนี้ถ้าเราเขียนรูป abstract โดยใช้ non figurative คือไม่มีรูปร่างเนี่ย ผมว่ามันง่ายไปมันเล่นง่ายไปคือมันอยู่ๆมันก็ไป กระโดดไปถึงจุดจุดยอดเลย แต่ abstract เนี่ยถ้าเราอาศัยถ้าเราคิดว่า abstract ถ้ามัน ถ้ามันเป็น realistic ขึ้นมา อาจารย์ศิลป์เคยเคยพานักศึกษาไปดูรูปพระพุทธรูปพระพุทธชินราชที่พิษณุโลก แล้วท่านก็บอกว่าอันนี้เป็นตัวอย่างของศิลปะแบบ abstract ที่มี ที่มี figurative ที่มีรูปร่าง คือเวลากราบพระพุทธชินราชเนี่ยเราจะไม่รู้สึกถึง ความเป็นมนุษย์ความเป็นพระพุทธเจ้าแต่เราจะได้อารมณ์ความรู้สึกที่มัน มันขึ้นอยู่กับใจผมผมผมจะไปถึงจุดนี้ ผมพยายามจะไปแต่มัน มันมันอาจจะโดดเดี่ยวหรืออาจจะ ทำไปคนเดียว มันก็ไม่มีความหมายอะไรผมก็จะไปของผมเรื่อยๆเนี่ย จนทั้งถึงทุกวันนี้ก็มีหลายคน ศิลปินหลายท่านก็บอกว่างานพี่จรูญเนี่ย เขาเรียกผมพี่จรูญรุ่นรุ่นน้องๆเนี่ย งานงานพี่จรูญทุกวันนี้เป็น abstract แล้ว แต่เป็น abstract ที่อยู่ในรูปของ realistic เรื่องนี้เป็นเป้าหมายที่ที่ผมวางไว้ และประการอีกสำคัญอีกประการหนึ่งที่ผม จะเขียนรูปให้คนดู คือผมมีความคิดว่าไอ้ศิลปะเนี่ย มันจะต้องเป็นอาหารของมนุษย์ทางใจ ผมผมไม่เคยไม่ ไม่ต้องการที่จะเขียนรูปเพื่อจะให้คนเกิดความทุกข์หรือเกิดความ อะไรนะความเครียดหรืออะไรต่ออะไรแต่ถ้าเราดูรูปถ้าผมเขียนรูปแล้วคนดูรู้สึก แม้ดูแล้วสบายดูแล้วมีความสุขอันนี้คือเป้าหมายที่ผมวางผมวางไว้แค่นี้นะครับแต่มันจะไปได้แค่ไหนก็ไม่รู้แต่ว่า ตอนนี้ หลายคนเขาก็เริ่ม เริ่มบอกว่าดูรูปพี่จรูญแล้ว มีความสุข อันนี้คือผมก็ก็ดีใจด้วย ก็ก็ภาวนาว่าให้ผมมีชีวิตอยู่ต่อไปอีกสัก พักหนึ่งผมคงจะ มีงาน ออกมาอีกจะจะดีไม่ดีมันไม่สำคัญหรอกคนเขียนรูปเนี่ย มันไม่สำคัญอยู่ว่าคุณจะเขียนรูปดีหรือเปล่า แต่มันสำคัญอยู่ที่ว่าคุณได้ทำงานอย่าง เต็มที่ ทำงานอย่างที่ตัวเองต้องการโดยไม่ไปหลงไหลกับแฟชั่นหรือไม่ไปหลงไหลกับ สิ่งแวดล้อมที่ทำให้เรา เสียไป ศิลปินเนี่ยจะจะต้องมีความเป็นตัวของตัวเอง ความเป็นตัวตัวเองอาจจะต้องใช้เวลา ศิลปะ ของแต่ละคนเนี่ยไม่ใช่ว่าใช้วิธีก้าวกระโดดมันต้องค่อยๆเดินไปเดินไปโดยว่าจนกระทั่งมันจะขุดเอาตัวเองออกมาให้ได้ <coughs> ถ้าชาตินี้ขุดไม่ได้ชาติหน้าคงจะได้ ผมก็คิดว่าผมน่าจะมีชีวิตอยู่ อีกสักพักหนึ่งเพื่อที่จะได้เสนอ สิ่งที่ผมคิดอยู่ ไอ้ศิลปะเนี่ยมันมันมีเรื่องให้เราคิดอยู่ตลอดเวลา มีทำมีเรื่องทำให้เรามีปัญหาทำให้แก้ปัญหาอยู่ตลอดเวลาแต่ปัญหาของการทำงานศิลปะเป็นปัญหาที่ สามารถแก้ไขได้ ถ้าคนเขียนรูปแล้วมีไม่มีปัญหา ผมว่าอันนั้นผิด อันนั้นผิดครับขอบพระคุณมากครับ